สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ JoonnerMy คลิปนี้ครับ เราจะมาพูดถึง 10 ภาพยนตร์อันเป็นที่สุดของ Doraemon เดอะมูฟวี่กัน การ์ตูนที่หลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดี เพราะว่า Doraemon นั้นได้รับความนิยมไปทั่วโลก โดยเฉพาะในบ้านเรา และเชื่อว่าหลายๆ คนก็คงต้องรู้จักและเคยดูมาอย่างแน่นอน ฉะนั้นแล้วเราไปดูกันดีกว่าครับว่า 10 ภาพยนตร์ที่เป็นที่สุดของ Doraemon ฉบับ The Movie นั้นจะมีเรื่องอะไรกันบ้าง ก่อนที่เราจะไปรับชมกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน JoonnerMy เอาไว้ด้วยนะครับ คำเตือนคลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาของภาพยนตร์ Doraemon เดอะมูฟวี่นะครับ
みんなみんな叶えてくれ。
อันดับที่ 10 Doraemon เดอะมูฟวี่ตอนโนบิตะ Great Adventure in the South Seas การผจญภัยเกาะมหาสมบัติเป็นเรื่องราวของโนบิตะที่ต้องออกผจญภัยตามล่าหาสมบัติในหมู่เกาะทะเลใต้ โดยอาศัยเครื่องมือของ Doraemon ที่มีชื่อว่าแผนที่ค้นหาขุมสมบัตินั่นเองครับ โนบิตะใช้ของวิเศษชิ้นนี้ค้นหาสมบัติจนพบ เขาจึงได้ชักชวนเพื่อนๆ ออกเดินทางไปด้วยกัน โดยใช้เรือยนต์เป็นพาหนะ แต่ทว่าในระหว่างการเดินทาง พวกของโนบิตะนั้นได้พลัดหลงเข้าไปในมิติกาลเวลา และหลุดออกมาโผล่ในทะเลทรายสมัยศตวรรษที่ 17 ยุคที่โจรสลัดยังเรืองอำนาจ เรือของพวกเขาได้ชนกับเรือของโจรสลัดจนพังเสียหาย ทุกคนก็จะกระจายกันไปคนละทิศคนละทางครับ รู้สึกตัวอีกทีพวกโจรสลัดก็ได้ช่วยเอาไว้ ยกเว้นโนบิตะคนเดียวทำให้ Doraemon และเพื่อนๆ ต่างเป็นกังวลและเป็นห่วง แต่ไม่สามารถทำอะไรได้ เนื่องจากกระเป๋ามิติที่ 4 ของ Doraemon ได้ถูกน้ำทะเลพัดหายไป โดย The Movie ในตอนนี้เป็นตอนที่ 19 ครับ ได้รับคะแนนไปถึง 6.8 เต็ม 10 จากผู้ให้คะแนนทั้งหมด 220 คน และเนื่องด้วยผลคะแนนที่ค่อนข้างหาเกณฑ์วัดได้ยากพอสมควร ผมจึงขอใช้เกณฑ์จากเว็บ IMDb และจำนวนคนที่ลงคะแนนมากกว่านั่นเองนะครับ อันดับที่ 9 Doraemon The Movie ตอนโนบิตะ and the Wind Master มหัศจรรย์ดินแดนแห่งสายลม ในตอนนี้ครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับฟูโกะลูกพรายน้ำที่ฟักตัวออกมาจากไข่ และถูกโนบิตะนำมาเลี้ยงเอาไว้ครับ และลูกพรายน้ำผู้นี้ก็ยังถูกตัวร้ายอย่างอูรันดา หัวหน้าเผ่าอาราชิตามล่าเขาอีกด้วย โดยตัวร้ายอย่างอูรันดาอยู่ในสภาพวิญญาณครับ เนื่องจากตายมาหลายพันปีแล้ว มันได้เข้าสิงซูนิโอเพื่อทำการล้างแค้นโดยการคืนชีพปีศาจนามว่ามาฟูก้าขึ้นมา เพื่อทำลายล้างโลก และลูกพรายน้ำอย่างฟูโกะเอง ก็เป็นส่วนหนึ่งของปีศาจตัวนั้นด้วยทำให้โนบิตะและ Doraemon ต้องร่วมมือกัน เพื่อช่วยเหลือโลกเอาไว้ ให้รอดพ้นจากภัยพิบัติในครั้งนี้นั่นเอง และ The Movie ในตอนนี้ครับ เป็นตอนที่ 24 เข้าฉายในปี 2003 ครับ ได้คะแนนไปถึง 6.9 เต็ม 10 จากผู้ชมที่ให้คะแนนเอาไว้ 341 คนครับ อันดับที่ 8 Doraemon เดอะมูฟวี่ตอนโนบิตะ New Great Adventure into the Underworld ตะลุยแดนปีศาจ7ผู้วิเศษตอนที่ 27 ของ Doraemon เดอะมูฟวี่ครับในตอนนี้ Doraemon ได้เปลี่ยนโลกให้เป็นโลกแห่งเวทมนต์ครับทุกคนจึงสามารถใช้เวทมนต์ได้อย่างคล่องแคล่วแต่ทว่าโนบิตะนั้นกลับใช้เวทมนต์ไม่ได้สักอย่างโนบิตะต้องการให้โลกกลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่ของวิเศษนั้นดันหายไปครับพวกเขาจึงได้พบกับมิโยโกะและได้เรียนรู้เกี่ยวกับแผนการคุกคามโลกครั้งยิ่งใหญ่ของเหล่าปีศาจซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับรูปปั้นประหลาดที่ Doraemon และโนบิตะเคยเก็บเอาไว้ได้ตามที่ระบุเอาไว้ในบันทึกโบราณพวกเขาเลยต้องเดินทางไปยังดินแดนปีศาจเพื่อกำจัดราชาปีศาจผู้เป็นต้นเหตุของเรื่องราววุ่นวายทั้งหมดนี้นั่นเองครับภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในปี 2007 ครับได้คะแนนไปสูงถึง 6.9 เต็ม 10 จากผู้ชมที่เข้ามาให้คะแนนกันเอาไว้ 401 คนนั่นเองครับ
春休み気分。
อันดับที่ 7 Doraemon เดอะมูฟวี่ตอนโนบิตะไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ของโนบิตะนั่นเองครับในตอนนี้ครับเป็นตอนที่มีความคล้ายกับ Doraemon เดอะมูฟวี่เรื่องแรกเมื่อปี 1980 เลยครับกับเรื่องราวของโนบิตะที่ได้ค้นพบฟอสซิลไดโนเสาร์โดยบังเอิญเขาใช้ผ้าคลุมกาลเวลาย้อนเวลาของเจ้าฟอสซิลก้อนนี้เพื่อจะพิสูจน์ว่าใช่ไข่ไดโนเสาร์หรือเปล่าไม่นานนักไดโนเสาร์ก็ได้ฟักตัวออกมาครับโดยเป็นไดโนเสาร์พันคอยาวแพนซิโอซอรัสที่อาศัยอยู่ในทะเลญี่ปุ่นโบราณครับและโนบิตะก็ได้ตั้งชื่อให้ว่าพิสุเกะแต่ทว่าเมื่อพิสุเกะตัวใหญ่เกินกว่าที่จะดูแลได้ทำให้โนบิตะตัดสินใจส่งพิสุเกะกลับไปยังยุคของมันแต่ทว่าเรื่องราวของการเดินทางก็มีอุปสรรคต่างๆมากมายที่จะทำให้พวกเขาต้องข้ามผ่านมันไปให้ได้และเจ้าพิสุเกะเรียกได้ว่าเป็นไดโนเสาร์ตัวแรกของโนบิตะเลยก็ว่าได้นั่นเองครับโดย The Movie ในตอนนี้เป็นตอนที่ 26 ครับ เข้าฉายในปี 2006 นั่นเอง ได้คะแนนไปสูงถึง 6.9 เต็ม 10 จากผู้ชมที่ให้คะแนนกันเอาไว้ 722 คนเลยทีเดียวครับ
みんな叶えてくれる不思議な
อันดับที่ 6 Doraemon เดอะมูฟวี่ตอนโนบิตะ Great Adventure into the Underworld ท่องดินแดนเวทมนต์ในตอนนี้ครับเป็นการรวมตัวกันของเราสหายทั้ง 7 ไม่ว่าจะเป็นโนบิตะ Doraemon ซิซุกะ ซูเนโอะ ไจแอน โดเรมิ และมิโยโกะกับเรื่องราวที่อยากจะให้โลกใบนี้เป็นโลกแห่งเวทมนต์โนบิตะจึงได้ขอให้ Doraemon เอาตู้โทรศัพท์สมใจนึกออกมาใช้แต่กลับทำให้เรื่องราวมันวุ่นวายขึ้นและโนบิตะกับ Doraemon จะต้องพิสูจน์ถึงเรื่องลึกลับที่มีรูปปั้นของเขาทั้งสองออกมาในบ้านทว่าต่อมาพวกเขาก็ได้รู้ว่ารูปปั้นเหล่านี้มาจากมิโยโกะสาวน้อยที่ถูกเสกให้กลายเป็นแมวและเธอยังได้บอกว่าปีศาจแห่งโลกเวทมนต์กำลังจะเข้ายึดครองโลกและ The Movie ในตอนนี้เป็นตอนที่ 5 ครับที่เข้าฉายในปี 1984 ได้คะแนนไปสูงถึง 7 เต็ม 10 จากผู้ชมที่เข้ามาให้คะแนนกันเอาไว้ 181 คนครับ
とっても大好き。
อันดับที่ 5 Doraemon เดอะมูฟวี่ตอนโนบิตะโนราดินไนส์ตะลุยแดนอาหรับราตรีเป็นตอนที่ 12 ของ Doraemon เดอะมูฟวี่ครับในตอนนี้ Doraemon โนบิตะและผองเพื่อนซึ่งได้เข้าไปในหนังสือการผจญภัยของซินแบดจนกระทั่งซูนิโอและใจแอนเกิดความเบื่อและเกิดอยากสนุกกันขึ้นมาจึงทำให้สมุดภาพนิทานทุกเรื่องนั้นปะปนสับสนกันไปหมดทำให้ Doraemon และโนบิตะพลัดหลงเข้าไปในนิทานเรื่องอาหรับราตรีและไม่สามารถกลับคืนสู่โลกแห่งความเป็นจริงได้ในโลกใบนี้ทั้งสองต่างพบเจออุปสรรคต่างๆมากมายต้องเจอกับพวกโจรโดนโยนลงทะเลแถม Doraemon โดนโจรขโมยกระเป๋าวิเศษไปอีกครับทั้งสองต้องใช้ชีวิตกันอย่างยากลำบากมากโดยเฉพาะเมื่อต้องเดินทางอยู่ในทะเลทรายและ The Movie ในตอนนี้ครับเข้าฉายในปี 1991 ได้คะแนนไปสูงถึง 7 เต็ม 10 จากผู้ชมที่เข้ามาให้คะแนนกันถึง 330 คนนั่นเองครับ อันดับที่ 4 Doraemon ตอนโนบิตะ and the Legend of the Sun King ตำนานสุริยะกษัตริย์เป็นตอนที่ว่าด้วย Doraemon ใช้ของวิเศษที่ชื่อว่าเวทีสารพัดนึกเพื่อให้พวกโนบิตะได้ฝึกซ้อมการแสดงละครเวทีแต่ทว่าพวกเขาเกิดขัดแย้งกันและเลิกซ้อมไปในที่สุดใจแอนพี่เบิ้มของกลุ่มนั้นได้นำอุปกรณ์ชิ้นนี้กลับไปด้วยทำให้ Doraemon ต้องใช้ของวิเศษที่ชื่อว่าช่องว่างกาลเวลากับโมจิดักกาลเวลาเพื่อเอาเวทีสารพัดนึกกลับมาแต่ทว่าของพิเศษนั้นดันเกิดเหตุขัดข้องขึ้นมาครับทำให้ช่องว่างกาลเวลาไปโผล่ที่อาณาจักรยามานะเจ้าชายโอทีที่มีหน้าตาเหมือนกับโนบิตะมากๆแทบจะแยกไม่ออกกันเลยทีเดียวทั้งคู่นั้นได้ตกลงกันครับที่จะสลับตัวกันให้โนบิตะเป็นโอทีส่วนโอทีเป็นโนบิตะและในดินแดนแห่งนี้ก็ยังมีแม่มดผู้ชั่วร้ายที่ใช้มนต์ดำทำให้เกิดปัญหาจับผู้คนไปบูชายัญจนโอทีโนบิตะและผองเพื่อนได้เดินทางไปยังวิหารของแม่มดเพื่อที่จะจัดการกับเรื่องนี้โดย Doraemon เดอะมูฟวี่เรื่องนี้เป็นตอนที่ 21 ครับเข้าฉายในปี 2000 นั่นเองได้รับคะแนนไปถึง 7 เต็ม 10 จากผู้ชมที่เข้ามาให้คะแนนกันถึง 389 คนครับ
みんな叶えてくれる不思議な
อันดับที่ 3 Doraemon เดอะมูฟวี่ตอนโนบิตะ and the Steel Troops สงครามหุ่นเหล็กเป็นตอนที่โนบิตะและ Doraemon จะต้องต่อสู้กับกองทัพหุ่นเหล็กเพื่อช่วยโลกเอาไว้จากการลุกรานของหุ่นเหล็กต่างดาวกับเรื่องราวของโนบิตะที่ได้ไปพบส่วนประกอบของหุ่นยนต์ยักษ์ในขั้วโลกเหนือที่ใช้ของพิเศษสร้างโลกกระจกขึ้นมาและได้ตั้งชื่อเจ้าหุ่นยักษ์นี้ว่าซานตาคลอสโนบิตะและ Doraemon พยายามที่จะปิดเรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับและขังหุ่นยักษ์ไว้ในโลกเสมือนจริงแต่ก็ไม่วายโดนพบเจอเข้าจนได้ด้วยกองทัพหุ่นยนต์จากนอกโลกทำให้พวกเขาต้องนำหุ่นยักษ์ซานตาคลอสเข้าต่อสู้และจัดการกับเรื่องนี้ลงไปให้ได้ Doraemon เดอะมูฟวี่ในตอนนี้เป็นตอนที่ 7 ครับเข้าฉายในปี 1986 ทำคะแนนไปสูงถึง 7.2 เต็ม 10 จากผู้ชมที่เข้ามาให้คะแนนกันเอาไว้ถึง 256 คนครับ
届かない
อันดับที่ 2 Doraemon The Movie ตอน โนบิตะ and the New Steel Tubes Wing Angels ผจญภัยกองทัพมนุษย์เหล็ก ปีกนางฟ้า นับว่าเป็นตอนยอดนิยมอีกหนึ่งตอนของ The Movie Doraemon ครับ กับเรื่องราวของโนบิตะที่ได้พบกับชิ้นส่วนของหุ่นยนต์ยักษ์ในขั้วโลกเหนือโดยบังเอิญ และได้นำชิ้นส่วนนี้กลับมา พร้อมกับลูกบอลสีฟ้าติดมือมาด้วย โดยที่ไม่รู้เลยว่าเจ้าลูกบอลนี้ได้เคลื่อนย้ายชิ้นส่วนของหุ่นยนต์ยักษ์มาถึงบ้านเขาด้วย และประกอบกันจนเป็นหุ่นยักษ์ขึ้นมา ซึ่ง The Movie ในตอนที่ 31 นี้จะเรียกได้ว่าเป็นการรีเมคของตอนที่ 7 ก็ว่าได้ครับ เพราะว่ามีการเพิ่มเติมเรื่องราวเข้ามานิดหน่อย พร้อมกับเทคโนโลยีในการสร้างแอนิเมชันที่ทันสมัยกว่า ภาพสวยกว่า ดีไซน์ดีกว่า แม้จะเคยเข้าฉายมาแล้วครั้งหนึ่ง เมื่อปี 1986 แต่ในภาคนี้ที่รีเมคขึ้นมาใหม่ในปี 2011 ก็ยังทำให้ผู้ชมยังชื่นชอบตอนนี้อยู่ครับ และภาพยนตร์เรื่องนี้ทำคะแนนไปสูงถึง 7.4 เต็ม 10 จากผู้ชมที่เข้ามาให้คะแนนกัน 598 คนครับ และในอันดับที่ 1 Stand by me Doraemon เพื่อนกันตลอดไป นี่คือครั้งแรกของ Doraemon ในแอนิเมชันเต็มรูปแบบ พร้อมทั้งยังเป็น Doraemon The Movie ที่ทำเงินสูงที่สุดตลอดกาลกับเรื่องราวของวันแรกถึงวันลาของตัวละครที่ทั้งโลกตกหลุมรักใน Stand by Me Doraemon โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นการหยิบยกเอา 7 ตอนที่น่าประทับใจที่สุดในตลอด 45 ปี นับตั้งแต่ถือกำเนิด Doraemon มา โดยเริ่มจากตอนแรกที่ Doraemon เดินทางมาช่วยเด็กชายขี้แยอย่างโนบิตะด้วยของวิเศษต่างๆ จากโลกอนาคตนั่นเอง และต่อมาเป็นตอนที่โนบิตะต้องผจญภัยในดินแดนหิมะเพื่อช่วยเหลือชิซุกะ ซึ่งนำไปสู่ตอนต่อๆไป จนไปถึงตอนสุดท้ายที่ภารกิจของ Doraemon นั้นสำเร็จ แล้วทั้งคู่ต้องลาจากกัน Doraemon จะได้กลับไปยังอนาคตที่เขาจากมา เป็นภาพยนตร์ที่เรียกเสียงหัวเราะและคราบน้ำตาได้อีกหนึ่งเรื่องเลยครับ ที่กลับไปดูเมื่อไหร่ก็ยังรู้สึกเหมือนตอนที่ได้ดูครั้งแรก และภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเข้าฉายในปี 2014 ทำคะแนนไปสูงถึง 7.4 เต็ม 10 จากผู้ชมที่ให้คะแนนกันเอาไว้ถึง 5,584 คนครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 10 ภาพยนตร์ของ Doraemon ฉบับ The Movie นั่นเองครับ ถามเพื่อนๆกันหน่อยว่าเคยดูเรื่องไหนมาบ้าง และชอบเรื่องไหนมากที่สุด คอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปต่อไปของ JoonnerMy เอาไว้ด้วยนะครับ และถ้าหากว่ารักกันมากกว่านั้น ก็อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิก เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ